สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกแปดนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการหาตัวเลขสองตัวของรางวัลที่หนึ่งแล้วก็เลขสามตัวรวมถึงเลขเด่นของเลขสองตัวรางวัลที่หนึ่งด้วยนะครับ ก็จะเป็นสูตรง่ายๆเหมือนเดิมนำมาเสนอเป็นตัวเลือกให้ท่านผู้ชมนั้นนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ มาดูวิธีการทำกันเลยนะครับจากงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกแปดวิธีการนะครับนำรางวัลที่หนึ่งในงวดนี้ออกมาก่อนนะครับ ในงวดนี้ก็จะได้เลขแปด เจ็ด หก เก้า เจ็ด แปดหลักพันเลขหกนะครับนับลงมาหนึ่งตำแหน่งจะได้เลขห้าก่อนนะครับจากนั้นนะครับเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง ดึงออกมาก่อนก็คือเลขหกศูนย์ห้าหลักหน่วยนับขึ้นไปหนึ่งตำแหน่งจะได้เลขหก ตำแหน่งเลขเด่นก็คือเลขหกตามวงกลมสีเขียวเลยนะครับการจับคู่เป็นตัวเลขสองตัวจะใช้เลขหกเลขเด่นมาจับคู่เลขห้ากับเลขเก้าที่อยู่ข้างๆกันนะครับตามกรอบสีเขียวเช่นเดียวกันนะครับเลขสองตัวจะได้เลขหกห้าหกเก้า ต่อไปมาดูการจับคู่เป็นตัวเลขสามตัวจะใช้เลขสองตัวที่เราสร้างขึ้นหกห้าหกเก้ามาจับคู่เลขหกที่ถูกนับขึ้นจากหลักหน่วยเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง แล้วก็หลักร้อยของเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองก็คือเลขหก ก็จะจับคู่กันได้เลขหกห้าหก หกเก้าหกนะครับตัดเลขซ้ำออกแล้ว ต่อไปมาดูการเปรียบเทียบนะครับวันที่สิบหกตุลาคมหกแปดรางวัลที่หนึ่งในงวดนี้ก็คือเลขศูนย์ ห้า เก้า หก เก้า หกเราก็จะได้เลขเด่นก็คือเลขหกเลขสองตัวคือเลขหกเก้าเลขสามตัวหกเก้าหก มาดูตัวอย่างเปรียบเทียบถัดมาวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกแปดนะครับก็จะใช้รางวัลที่หนึ่งในงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกแปดและก็เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองของงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกแปดนะครับมาเป็นตัวตั้งต้นในการหาตัวเลขเหมือนเดิมนะครับในงวดนี้นะครับวันที่สิบหกตุลาคมหกแปด รางวัลที่หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หก เก้า หกหลักพันนะครับเลขเก้านับลงมาหนึ่งตำแหน่งจะได้เลขแปดนะครับแล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองก็คือเลขเก้านับขึ้นไปหนึ่งตำแหน่งนะครับจะได้เลขศูนย์ ตำแหน่งเลขเด่นนะครับจะได้เลขเก้าตัวเลขสองตัวจะได้เลขเก้า แปด เก้า หก ตัวเลขสามตัวนะครับตามเส้นสีเขียวที่โยงเลยนะครับจะได้เลขเก้า แปด แปด เก้า แปด ศูนย์ เก้า หก แปด เก้า หก ศูนย์มาดูการเปรียบเทียบวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกแปดนะครับรางวัลที่หนึ่งในงวดนี้ก็คือเลขสาม สี่ ห้า แปด เก้า แปด แล้วก็มาดูตัวเลขที่ตรงกันนะครับเลขเด่นคือเลขเก้าตัวเลขสองตัวเก้า แปดตัวเลขสามตัวเก้า แปด แปด มาดูการเปรียบเทียบต่อมาวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกแปดนะครับก็จะใช้ตัวเลขตั้งต้นจากงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกแปดนะครับรางวัลที่หนึ่งในงวดนี้สาม สี่ ห้า แปด เก้า แปด หลักพันเลขห้านับลงมาหนึ่งตำแหน่งจะได้เลขสี่ หลักหน่วยของเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองก็คือเลขศูนย์นับขึ้นไปหนึ่งตำแหน่งจะได้เลขหนึ่ง เลขเด่นในงวดนี้จะได้เลขห้าเลขสองตัวจะได้เลขห้าสี่ ห้าแปดเลขสามตัวจะได้เลขห้าสี่หก ห้าสี่หนึ่ง ห้าแปดหก ห้าแปดหนึ่งมาดูการเปรียบเทียบวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกแปดนะครับตัวเลขของรางวัลที่หนึ่งในงวดนี้คือเลขสี่ ห้า แปด หนึ่ง สี่ ห้าตัวเลขที่ตรงกันเลขเด่นนะครับก็คือเลขห้าตัวเลขสองตัวเลขห้าสี่ตัวเลขสามตัวห้าสี่หนึ่ง มาดูในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกแปดนะครับก็จะได้เลขเด่นก็คือเลขแปดตัวเลขสองตัวแปดเจ็ด แปดหนึ่ง ตัวเลขสามตัวแปดเจ็ดสาม แปดเจ็ดศูนย์ แปดหนึ่งสาม แปดหนึ่งศูนย์ แล้วก็จะมีตัวเลขกันสามตัวนะครับก็คือเลขแปดเจ็ดแปด แปดเจ็ดเก้า แปดหนึ่งแปด แปดหนึ่งเก้านะครับ เอาละครับขอบคุณท่านผู้ชมเหมือนเดิมที่เข้ามารับชมนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมที่กำลังหาตัวเลขนะครับไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ยังไงถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ให้หน่อยนะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับกับการวิเคราะห์ตัวเลขเพื่อนำไปเสี่ยงโชค สวัสดีครับ